เวลาที่เราจะ implement PDPA ในองค์กรในบทบาทหน้าที่ของการเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะทำข้อตกลงกับองค์กรต่างๆ เลยก็คือกำหนดขอบเขตในการให้บริการนะครับ ซึ่งขอบเขตเนี่ยก็จะเป็นขอบเขตที่มันครบถ้วนนะครับสำหรับการ implement PDPA ในองค์กรของท่านนะครับ แต่ก็จะมากจะน้อยก็คงขึ้นอยู่กับขอบเขตการจ้างงานนะครับของแต่ละองค์กรนะครับยกตัวอย่างเช่น ในบางองค์กรก็ต้องการให้เราเซตระบบการตรวจประเมินหรือระบบการติดตามที่เรียกว่า internal audit ให้นะครับ หรือบางองค์กรเนี่ยก็อาจจะบอกว่าอาจารย์ต้องทำการทบทวนใบกำหนดหน้าที่งานของหน่วยงานที่เรียกว่า functional description เข้าไปด้วย หรือบางองค์กรอาจจะบอกว่าอยากจะให้อาจารย์เนี่ยทำการปรับปรุง JD ของทุกๆตำแหน่งงาน โดยให้มีเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลลงไปด้วยเลยอย่างเงี้ยมันก็จะได้ครบถ้วนนั่นเองนะฮะ ก็สุดแท้แต่ว่าขอบเขตจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่างไรก็ตามในขอบเขตของการจ้างงานเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำ และต้องบอกว่าเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเลยก็คือ การจัดทำแนวทางการประเมินความเสี่ยง สำหรับการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลรวมทั้งดำเนินการประเมินความเสี่ยง แล้วก็จัดทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลเลย โดยทั่วๆไปเนี่ย องค์กรก็จะจัดทำมาตรฐาน ISO คือมีมาตรฐาน ISO เพื่อรับรองการันตีลูกค้าหรือเพื่อประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจนะฮะ แล้วในมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน2015 ที่เราใช้กันโดยทั่วๆไปเนี่ยนะฮะเราก็จะมีเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเราก็จะโฟกัส ให้ท่านได้เรียนรู้ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะครับ ตามมาตรฐาน ISO 9001 ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ท่านคุ้นชิน ท่านคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เพราะว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยท่านต้องทำการประเมินความเสี่ยงและโอกาส แล้วก็จัดทำแผนการบริหารความเสี่ยงเอาไปกำหนดนโยบายเอากำหนดไป แล้วเอาไปกำหนดนโยบาย เอาไปกำหนดกรอบการดำเนินงาน โครงการกิจกรรมแผนงานอะไรต่างๆของท่านต่อไปนะฮะ ดังนั้น ในสิ่งที่ท่านจะได้เรียนรู้ในครั้งเนี้ยก็จะให้ท่านเรียนรู้ในเรื่องของ การประเมิน ผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยการประเมินความเสี่ยงตามมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2015 เป็นตัวตั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญมากที่ท่านคงจะต้องไปทบทวนนะเนาะว่า วิธีการในการประเมินความเสี่ยงขององค์กรของท่านเป็นอะไรยังไงบ้าง เกณฑ์ในการประเมินเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อเอามาประกอบกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ การเรียนรู้ในครั้งนี้ก็จะพูดถึง ตัวอย่างในบางตัวอย่างนะครับ เพื่อให้ท่านดูแล้วก็คำแนะนำของอาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้สอนนะครับในวิดีโอฝึกอบรมอันนี้นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือท่านคงต้องหยิบตัวเกณฑ์การประเมินขององค์กรของท่านนะมาดูว่าเกณฑ์ของท่านนะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มาเทียบเคียงดูแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะฮะเกณฑ์ของท่านกับสิ่งที่อาจารย์คุยให้ฟังเนี่ยมันจะแนวเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่มันอาจจะเรียกชื่อต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นองค์กรของท่านเนี่ย อาจจะเรียกการประเมินโอกาสว่า occurrence นะครับหรือโอกาสที่เกิดขึ้น แต่ว่าอาจารย์ก็จะพูดถึง การประเมินโอกาสว่า likelihood นะครับ ซึ่ง มันแตกต่างกันนิดหน่อยแต่มันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะครับหรือองค์กรของท่านอาจจะประเมินในส่วนของผลกระทบเรียกว่า severity แปลว่าความรุนแรง นะครับของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความเสี่ยงนั้นๆนะฮะ แต่อาจารย์ก็จะพูดถึงว่าเป็น impact นะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ การประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งดู impact หรือทำ impact assessment นั่นเองนะครับดังนั้น ชุดของ ปัจจัยหรือองค์ประกอบในการประเมินความเสี่ยงเนี่ยอาจารย์จะพูดถึงโอกาสหรือ likelihood กับ impact หรือผลกระทบ อาจารย์จะไม่พูดถึงเรื่องของ occurrence นะครับกับ severity นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่องค์กรท่านอาจจะคุ้นเคย แปลว่าเราต้อง fine tune ให้มันตรงกันว่าไอ้ occurrence กับ likelihood เนี่ยมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ ส่วน severity นะครับกับส่วนของ impact มันก็อันเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็ขอให้เป็นความเข้าใจในประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ เวลาที่เราทำการ implement กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในองค์กรของเราเนี่ย มันก็คงจะต้องเริ่มต้นจากการที่จะต้องไปเก็บข้อมูลว่าในกิจกรรมงานต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรอยู่บ้าง ถูกต้องไหมครับ ท่านก็คงจะต้องดีไซน์หรือว่าออกแบบแบบฟอร์มมาว่า มันมีกิจกรรมงานอะไรอยู่บ้างนะครับ ในแต่ละแผนกในแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีกิจกรรมงานอะไรอยู่บ้าง และกิจกรรมงานนั้นน่ะ มันมี work instruction กำกับอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีท่านคงต้องคิดอ่านในการเขียน work instruction ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วเนี่ย องค์กรก็จะต้องไปดูว่า ถ้าสมมติว่า ท่านไม่มี work instruction ท่านก็คงต้องจัดทำ work instruction ขึ้นมา work instruction คือวิธีการปฏิบัติงานหรือขั้นตอนการปฏิบัติงาน บางองค์กรก็เรียกวิธีปฏิบัติงาน บางองค์กรก็เรียก SOP หรือว่า Standard Operating Procedure ก็สุดแท้แต่จะเรียก แต่มันจะเป็นเอกสารที่บอกถึง วิธีการปฏิบัติงานในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียดนั่นเองนะฮะ ถ้าไม่มีท่านคงต้องจัดทำ โดยเฉพาะในงานบางแผนกนะครับ ที่ ISO ไม่ได้กำหนดให้จะต้องไป comply เช่น บัญชีการเงินขององค์กรโดยทั่วๆไปนะฮะ เมื่อทำ ISO 9001 เนี่ยเขาก็จะไม่ comply กับมาตรฐาน ISO ไม่ใช่ว่า มันจะเป็นงานที่ไม่มีระเบียบกฎเกณฑ์นะครับ จริงๆ ต้องบอกว่างานบัญชีการเงินเนี่ยเป็นงานที่มีระเบียบกฎเกณฑ์สูงมาก มีกฎหมายเฉพาะที่ จะต้องไปดำเนินการให้สอดคล้องด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ISO ไม่ได้กำหนดว่าบัญชีการเงินจะต้องทำไม่เหมือนกับ HR ไม่เหมือนกับ IT ไม่เหมือนกับจัดซื้ออย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้ที่อาจจะไม่มี work instruction จัดทำไว้สำหรับ ฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินของบางองค์กร แต่บางองค์กรเขาก็น่ารักนะเขาก็ทำไว้ครบถ้วนเลยนะฮะ ต่อให้ ISO ไม่ได้กำหนดเขาก็ทำนะครับ เพราะว่าทางผู้บริหารระดับสูงกำชับลงมาว่าจะต้องมีการเขียน work instruction หรือเขียน วิธีการปฏิบัติงานออกมานั่นเองนะครับ ถ้ามีเนี่ยมันดี เราจะได้ไปใช้สำหรับการ หยิบมาทบทวนปรับปรุงว่าในขั้นตอนงานใดมันยังไม่สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบ้างนะฮะ อย่างไรก็ตาม Work Instruction นะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องทำการรวบรวมไว้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องหาให้ได้ ก็คือกิจกรรมงานต่างๆเนี่ย มีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรอยู่บ้าง แยกออกมาตามหมวดหมู่ให้ชัดเจนเลยนะครับ เช่น เป็นหมวดข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงาน เป็นหมวดข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า เป็นหมวดข้อมูลส่วนบุคคลของคู่ค้าอย่างเงี้ยนะครับ แยกมาให้ชัดเจนเลย อย่างไรก็ตามในหนึ่งกิจกรรมงานเนี่ยอาจจะมีข้อมูลส่วนบุคคลของหลายบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ถูกต้องไหมครับ หรืออาจจะเป็นบุคคลเดียวก็ได้นะครับ ท่านต้อง list มาให้ครบถ้วน เราจะไม่ทบทวนนะครับว่าข้อมูลส่วนบุคคลมันคืออะไรเนาะ เอาสั้นๆก็แล้วกันนะครับว่าข้อมูลส่วนบุคคลคือข้อมูลสารสนเทศ สัญลักษณ์ รูปภาพ เรื่องราว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันสามารถระบุตัวคนได้ คนเนี่ยต้องเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่นิติบุคคล ไม่ใช่บริษัท และต้องไม่ใช่คนที่เสียชีวิตไปแล้ว อันนั้นจะไม่มีสภาพความเป็นบุคคลหลงเหลืออยู่นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ท่านก็ต้องไปดูแล้วว่า เอ้ย ในแบบฟอร์ม ตามกิจกรรมงานเนี้ยมันมีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรอยู่บ้างนะครับ ท่านต้องไปดูที่ตัวแบบฟอร์มเป็นตัวตั้งอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ท่านจำได้เนาะว่าไอ้ตัวแบบฟอร์มเนี่ยมันต้อง refer ไปถึงตัว work instruction ถูกต้องไหมครับ ตัว work instruction มันก็จะบอกว่ามีแบบฟอร์มอะไรต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ถ้าเราไปดูที่แบบฟอร์มเราก็จะรู้ว่ามันจะมีการเก็บรวบรวม ข้อมูลส่วนบุคคลอะไรอยู่บ้าง และข้อมูลส่วนบุคคลใดมันจะถูกเปิดเผย เช่น แบบฟอร์มเนี่ยมันถูกเปิดเผยไปสู่ใครอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้ เพราะนั่นคือสาระสำคัญ ที่เราจะเอาไปใช้สำหรับการทำ PDPA ในขั้นตอนต่อไปก็คือการทำ Data Discovery หรือที่บางองค์กรเรียกว่าการทำ Data Flow นะครับ มันคืออะไรครับ มันคือการวิเคราะห์เส้นทางการไหลของข้อมูลจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง แต่เป็นการวิเคราะห์เส้นทางการไหลโดยดูว่าข้อมูลส่วนบุคคลอันนั้นถูกจัดเก็บ ถูกใช้ ถูกเปิดเผยส่งต่อ และมีการลบทิ้งทำลายอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นแนวของอาจารย์ชัชวาลเองเนี่ย อาจารย์จะแนะนำให้ท่านเนี่ยทำ Data Discovery Template ตามตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ โดยให้ท่านเริ่มต้นระบุจากว่าไอ้ข้อมูลที่ทำการประมวลผลมีอะไรบ้าง ใครเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล รูปแบบข้อมูลส่วนบุคคลเป็น Sensitive หรือเป็น General Data นะครับ แล้วก็มีpart ของการเก็บรวบรวมซึ่งต้องระบุไว้ การใช้ก็ระบุไว้ การส่งต่อเปิดเผย การเก็บรักษาแล้วก็การทำลายนะครับ ให้ระบุไว้ให้ครบถ้วน เพราะข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะถูกนำไปใช้กับการจัดทำ privacy notice นะครับต้องบอกก่อนนะเป็นการทบทวนความรู้ก็แล้วกันนะครับว่า พอเราทำ Data Discovery เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนที่สำคัญมากที่มันจะเอาไปใช้เลย 1 ก็คือมันเอาไปใช้ในการทำ privacy notice นะครับ privacy notice คือเอกสารที่แจ้งรายละเอียด ให้กับเจ้าของข้อมูลคนทราบตามมาตรา 23 กำหนดไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ทำโดนปรับ1 ล้านนะครับ กฎหมายจะกำหนดไว้เลย ตามมาตรา 23 มันจะต้องทำ privacy notice แล้วเวลาเราทำ privacy notice เนี่ยเราจะต้องทำ privacy notice แยกสำหรับกลุ่มลูกค้า สำหรับกลุ่มพนักงานนะครับสำหรับกลุ่มผู้รับเหมา ผู้รับจ้าง สำหรับกลุ่มคู่ค้าพันธมิตรทางธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับ กล้องวงจรปิด CCTV สำหรับการออกใบกำกับภาษีสำหรับการฝึกอบรมอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการจัดทำ privacy notice เป็นรายละเอียดแยกออกมาเยอะแยะมากมาย แล้วอย่าลืมนะครับว่าตามมาตรา 23 ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันบอกให้เขียน 6 เรื่อง นะครับ กฎหมายเนี่ยบอกให้เขียน 6 เรื่องเลย นะครับ เช่น เขียนวัตถุประสงค์ รวมทั้งเขียนฐานการประมวลผลข้อมูลกำกับไว้ ต้องเขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลนั้นนะครับ ถ้า เราจัดเก็บไว้เราจัดเก็บไว้ที่ไหน จะมีการส่งต่อให้ใครไหม มีระยะเวลาในการจัดเก็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าจะต้องติดต่อต้องติดต่อกับใคร แล้วก็ต้องบอกสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วน 8 อย่างนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้นั่นเองนะครับ ตัวอย่าง ของ Data Discovery อันเนี้ย ที่จะเอาไปใช้ ในการเขียน Privacy Notice ได้แก่ตรงนี้ครับเนี่ย วัตถุประสงค์ โอเคไหมครับ ฐานการประมวลผลข้อมูล การส่งต่อระยะเวลาในการจัดเก็บ เนี่ยครับ จะเป็นส่วนที่เอาไปใช้สำหรับการเขียน Privacy Notice นะครับ แต่มีส่วนอื่นๆอีกนะ ที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันที่ 2 เราเอา ข้อมูลจาก Data Discovery เนี่ยนะครับ ไปใช้สำหรับการจัดทำนโยบาย ในการ ส่งหรือโอนข้อมูลไปต่างประเทศ นะครับ อันนี้จะเป็นนโยบายที่ต้องจัดทำตามมาตรา 28 และมาตรา 29 ของกฎหมาย อันนี้นะฮะ เราดูข้อมูลจากตรงนี้ครับเนี่ย มันมีการส่งต่อหรือโอนข้อมูลไปให้ใครแล้วใครที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับ เราก็จะได้รู้นะครับ เพราะว่าเมื่อมีการส่งหรือโอนข้อมูลไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในเครือนะครับ หรือ จะอยู่ใน อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ที่เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของเราก็แล้วแต่นะครับ เราก็ จะต้องมาจัดทำนโยบาย ซึ่งกฎหมายก็กำหนดไว้เลยว่า นโยบายนี้ต้องไปขอรับรอง นะครับ จาก สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ต้องไปขอรับรอง แต่ในระหว่างที่ยังไม่ได้รับการรับรองเนี่ยนะครับ จะสามารถส่งข้อมูลหรือโอนข้อมูลไปต่างประเทศได้ ไม่มีปัญหา แต่ต้องมีมาตรการ ที่เหมาะสมในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็มีมาตรการเยียวยานะครับความเสียหายให้แก่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหากเกิดความเสียหายนะครับ สังเกตไหมครับว่าเนี่ยมีเข้ามาแล้วเนี่ยมาตรการที่เหมาะสมในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ดังนั้น Data Discovery ก็จะถูกนำไปใช้ประโยชน์นะครับสำหรับการจัดทำนโยบายอันนี้ด้วย อันที่ 3สำคัญมากเลยก็คือ เราจะเอาข้อมูลส่วนบุคคลอันเนี้ยนะครับไปใช้ อันที่3เนี่ยสำคัญมากเลยก็คือเราจะเอาข้อมูลที่ได้จากการทำ Data Discovery เนี่ยไปใช้ในการทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราจะไปทำมาตรการอันนี้แหละ